คือใบสั่งเนี่ยนะบ้านนึงเนี่ยโดนมาหลายใบเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดรวมๆครอบครัวกันไม่มิ่งเป็นสิบใบเลยอะคะนะ
ใช่
โอ้อันนี้คือตัวเราขับรถอะไร
อ่าขับรถเก๋งโตโยต้าค่ะ
อ่ารถเก๋งโตโยต้าเราโดนใบสั่งว่าอะไรความเร็วประมาณเท่าไหร่
ประมาณร้อยสิบห้าค่ะ แต่มันกำลังจะเลี้ยวค่ะ มัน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 ไม่น่าจะถึงค่ะ
อ่าลองไปดูพิกัดหน่อยแล้วกันนะระหว่างที่ทางด้านของอคุณขวัญพิรมบอกว่าไอ้จุดนั้นน่ะมันไม่น่าที่จะต้องใช้ความเร็วขนาดนั้นเพราะมันเหมือนคล้ายๆกับเป็นจุดกลับรถไหม
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกันไหมคะคุณพี่คุณพี่คือโดนจุดนั้นเหรอ
ครับผม โดนจุดนี้แหละครับ
จุดนี้จุดเดียวโดนเหมือนน้องกับน้องเขาเนี่ยนะ
แต่ของผมเนี่ยร้อยร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อุ้ยพี่ขับรถอะไร
ผมส่งของครับ ส่วนรถนะรถอะผมจะให้ลูกน้องส่งเป็นคนขับ
อ่า ซึ่งรถเราถามจริงๆเถอะมันรีบขนาดไหนพี่ขับไปหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าผมเป็นรถส่งพวกเอ่อเนื้อสัตว์ พวกเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
มันสองตันสามตันอะความเร็วขนาดนั้นมันมันไม่สามารถที่จะวิ่งได้หรอกครับ
ค่ะ
แล้วตรงนั้นมันเป็นยูเทิร์นจะต้องชะลอความเร็วเพื่อที่จะกลับรถเข้าบ้าน
เออ
เพราะตรงนั้นน่ะเป็นทางเลี้ยวเข้าหมู่บ้านของผม
อืม
ยังไงมันก็ต้องชะลอความเร็วตรงนั้น
เลยไปประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรเนี่ยจะถึงถึงที่กลับนะครับถึงที่กลับรถ
ค่ะ คือถนนมันเหมือนเป็นสองเลนไหมคะกำนัน
ครับสองเลน
สองเลนแค่นั้นคือไม่ใช่สี่เลนที่ว่ามันมีพื้นที่ให้แบบไปแซงตบซ้ายตบขวาอย่างเงี้ยไม่ใช่
ครับ ไม่ไม่ใช่ครับสองเป็นสองเลน
อ่า
ข้างละสองเลน
ฝั่งฝั่งฝั่งละสองเลน
และจุดที่เห็นนี่ก็คือจุดที่กล้องติดอยู่ใช่ไหม
เอ่อขยับไปอีกนิดนึงครับ
อืม
อยู่ตรงยูเทิร์นพอดีเลยครับ
อืมตรงป้ายสีเหลือง
เลยเลยป้าเหลืองครับ
อ่าย้ายกลับมาทางฝั่งของกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก่อนนะคะตัวกำนันเองก็โดนโดนไปกี่ใบ
ใบเดียวครับลูกสาวใบหนึ่ง
อ่ากำนันใบหนึ่งลูกสาวใบหนึ่งเราโดนไปตอนนั้นความเร็วเท่าไหร่คะ
ครับ ครับ ร้อยสิบสี่
อุ้ยก็ก็ก็ใช้ได้นะหลักร้อยอ่ะ
ครับ ตามตามปกติผมจะเหยียบรถก็ประมาณแปดสิบเก้าสิบ
อืม
ครับขับไปที่ไหนก็แปดสิบเก้าสิบอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับก็ไม่รู้ว่าโดนได้ยังไงคราวนี้มันชาวบ้านที่แรกผมก็ไม่เชื่อมันคนนู้นก็พูดคนนี้ก็พูดก็เลยว่าประชุมผมประชุมประจำเดือนกับ
อืม
กับให้ลูกบ้านฟัง
ค่ะ
ก็ลองเอามารวมใครที่ได้รับใบสั่งก็ลองมาแจ้งกำนันดูว่ามันมากไหมพอผมประกาศออกหอกระจายข่าวโหมาเต็มเลย
อ
ครับคราวนี้ผมืก็เลยลงไทม์ไลน์ว่าให้พี่น้องที่มีความเดือดร้อนอ่าให้ใบสั่งที่
ม
ของกรมทางหลวง
ค่ะ
ให้เอามารวมกันนะครับก็เลย
เนี่ยตั้งโต๊ะแบบนี้เลยอ่ะ
ครับตั้งโต๊ะแล้วก็เมื่อเช้ายังมาอยู่อีก
เอาเหรอ
ยังจะมาอีกวันนี้พรุ่งนี้จะมาอีก <laughs> เขาอยู่เขาอยู่ไกลนะครับ
เนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าที่กำนันแบบหยิบจับกระดาษเนี่ยใบสั่งทั้งนั้นนะ
ครับ
นะคะมันเป็นใบสั่งทั้งนั้นเลยอะนะคะอ่ะทีนี้ส่วนของกำนันพักไว้ก่อนนะอยากจะรู้ของผู้ใหญ่บ้านเราได้พูดคุยกับลูกบ้าน
ครับ
คือลูกบ้านมาร้องเรียนเราเหรอหรือว่ายังไง
ส่วน ครับ ก็ ส่วนมากนะครับเขาจะจะมีทางหลวงชนบทนะครับเขาจะออกออกทางหลวงชนบทแล้วเขามามาเข้าเส้นสองสี่สายนี้นะครับ
ค่ะ อืม อืม
เขาจะยูเทิร์นส่วนมากจะยูเทิร์นเข้าบ้านนะครับกลับเข้าบ้านเขาโดนใบสั่ง
อืม
เขาก็งงว่า จะยูเทิร์นเข้าบ้านนะทำไมต้องมีโดนใบสั่งความเร็วนะโดนความเร็วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางคนก็ออกจาก ปั๊มน้ำมัน จะยูเทิร์นกลับบ้านก็โดนเหมือนกันแค่ออกไปจากปั๊มน้ำมันเฉยปั๊มน้ำมันก็อยู่ตรงข้ามกับกล้องนี่นะครับ
อืม อืม เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือเรียกว่าโดนใบสั่งทั้งหมู่บ้านเขาว่ากันว่าสองร้อยใบอันนี้ตีต่างหรือเปล่ามันอาจจะไม่ถึงหรือเปล่ากำนันผู้ใหญ่
เกินครับ
เฮ้ย
เกินกว่าสองร้อยครับ
เกินครับสองร้อยใบเกินครับ
ยังบางคน
เกินสองร้อยใบเหรอคะ
บางคนก็ย้ายไปก่อนแล้วครับ
ครับ ครับบางคนก็หายบางคนเขาเขากลัวไงเขาว่า อะไรกฎหมายใหม่จะต่อภาษีไม่ได้อะไรไม่ได้อย่างนี้นะครับ
อ๋อ
น่าจะเกินนะครับเพราะว่าเมื่อวานเมื่อเช้าก็กำลังทยอยมาอยู่
หนูสงสัยอะเฉพาะเดือนกุมภาไหมที่เราโดน
นะครับ พอเดือนกุมภาครับเดือนกุมภาส่วนใหญ่ครับ
เหมือนกันเลยเหมือนกับฝั่งสองคนนี้เลย
ครับทุกคนเลย
อ๋อ
อยู่ๆกุมภาเนี่ย